เทพบิว ฉลุยที่หนึ่งรอบคัดเลือกทะลุรอบรองกรีฑาเยาวชนโลก เทพบิวภูริพลบุญสอนทะลุรอบรองชนะเลิศกรีฑาเยาวชนชิงแชมป์โลกประเภท หนึ่งร้อย เมตรหลังผ่านเข้ารอบคัดเลือกเป็นที่หนึ่งด้วยเวลา สิบจุดสองศูนย์ วินาทีรั้งอันดับที่สามของสถิติที่ดีที่สุดในรอบคัดเลือก ภูริพลบุญสอนนักวิ่งอนาคตไกลชาวไทยวัย สิบหก ปีสร้างผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมในการแข่งขันกรีฑาเยาวชนชิงแชมป์โลกที่เมืองคาลีประเทศโคลอมเบียในประเภท หนึ่งร้อย เมตรชายในรอบคัดเลือกในฮีตที่หกโดยลมกรดชาวไทยเข้าเส้นชัยเป็นคนแรกด้วยเวลา สิบจุดสองศูนย์ วินาที พร้อมทั้งเอาชนะไมเคิลกิซซี่จากสหรัฐอเมริกาที่ทำเวลาได้ สิบจุดสามห้า วินาทีการันตีการผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศอย่างแน่นอน จากการทำเวลาที่ สิบจุดสองศูนย์ วินาทีถือเป็นสถิติที่ดีที่สุดอันดับสามจากนักกีฬาทั้งหมด หกสิบ คนในรอบคัดเลือกและเป็นรองแค่เพียงเลสไซเตโบโกแชมป์เก่าจากบอตสวานาที่เวลาได้ สิบจุดศูนย์ศูนย์ วินาทีทำลายสถิติของรายการนี้และฮามัดฟามีจากมาเลเซียที่ทำเวลาได้ สิบจุดศูนย์เก้า วินาที การแข่งขันในรอบรองชนะเลิศจะทำการแข่งขันในช่วงเช้าของวันพุธที่สามในเวลา สามนาฬิกาสี่สิบนาที ซึ่งจะแข่งขันเป็นสามฮีตและจะคัดเอาที่หนึ่งและสองรวมทั้งนักวิ่งที่ทำเวลาที่ดีที่สุดอีกสองคนผ่านเข้าสู่รอบต่อไปซึ่งจะแข่งขันในเวลา ห้านาฬิกาห้าสิบห้านาทีในวันเดียวกัน